คลิปนี้มี spoil ทำไมโอเด้งถึงต้องให้รอถึง 20 ปีกว่าจะถึงการล้างแค้นกันในประเทศวาโนะ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับแน่นอนแหละครับว่า spoil วันพีชตอนที่ 972 นะครับก็ได้มีการปล่อยมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็บวกกับประเด็นก่อนหน้านี้ว่าทำไมนะครับทำไมการถึงต้องส่งนะครับพวกของโมโมโนสุเกะนะครับแล้วก็พวกนินจาก้าวปลอกดาบแดงเนี่ยมาในอนาคตอีก 20 ปีข้างหน้านะครับซึ่งมันก็ยังเป็นประเด็นที่น่าสงสัยอยู่ในอดีตและยิ่ง spoil ของวันพีชตอนล่าสัตว์นี้เลยนะครับเราก็จะเห็นเลยแหละครับว่าก็ยังมีการย้ำประเด็นนี้ว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะจะต้องมีการส่งคนมาอีก 20 ปีข้างหน้าอย่างแน่นอนเดี๋ยวเรานะฮะจะมาคุยประเด็นนี้แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอเท้าความหลังเล่าความเดิมก่อนละกันว่าเหตุการณ์นะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับจนถึงเหตุการณ์ 20 ปีนะครับจนถึงเวลาปัจจุบันนี้ตามเนื้อเรื่องของวันพีชต้องขอเริ่มต้นก่อนละกันว่าทำไมโอเด้งถึงทราบแหละครับว่าอีก 20 ปีข้างหน้านะครับประเทศวาโนคุนี้เนี่ยจะต้องเปิดประเทศซะเพื่อต้อนรับนะครับใครบางคนที่ยิ่งใหญ่เนี่ยจะก้าวมาสู่ประเทศนี้ต้องย้อนกลับไปเลยตั้งแต่สมัยโอเด้งนะครับเขาเนี่ยได้เป็นโจรสลัดในการขึ้นเรือนะครับซึ่งเขาก็เคยได้ไปขึ้นเรือของหนวดขาวมาก่อนก่อนที่ว่านะครับโกดีโรเจอร์ราชาโจรสลัดนะครับจะทำการชักชวนเป็นเอสุปชัยในการชวนโอเด้งนะครับมาที่เรือของเขาเพราะว่าโอเด้งมีความสามารถในการที่อ่านโพนิกิฟได้จึงจะเป็นหนทางนะครับที่ทำให้โรเจอร์สามารถไปเกาะสุดท้ายได้นะครับอย่างเกาะลาฟเทลแต่เมื่อโรเจอร์นะครับไปถึงเกาะสุดท้ายแล้วนะครับสิ่งที่พวกเขาเนี่ยไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นนี่แหละสิเมื่อพวกเขานะครับดันไปถึงก่อนเวลาอันสมควรเสียก่อนซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเวลาอันสมควรหรืออะไรนะครับเป็นเหตุผลที่เขานะครับก็คือที่พูดถึงนั่นแหละแต่เป็นอันว่านะครับพวกโรเจอร์โอเด้งนะครับพวกเขาเหล่านี้นะฮะดันไปก่อนเวลานะครับและโรเจอร์ก็ดันหัวเราะมาตอนท้ายนะครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นจุดจบนะครับของการที่การค้นหาวันพีชของโรเจอร์และหลังจากที่โรเจอร์ไปชิดลาฟเทลได้นะครับคนทั่วโลกนะครับต่างพูดถึงโรเจอร์แหละครับว่าเป็นราชาโจรสลัดผู้ที่ไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้นะครับแล้วก็ค้นพบสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นนะฮะการเป็นราชาโจรสลัดของโกดีโรเจอร์แต่ประเด็นที่สำคัญเลยก็คือนะครับมันจะมีช่วงที่โรเจอร์นะครับไปที่เกาะเงือกเหล่าเจ้าทะเลนะครับได้พูด keyword สำคัญหนึ่งไว้นะครับว่าอีก 10 ปีข้างหน้านี้ในการกำเนิดและอีก 15 ปีนะครับในการเติบโตซึ่งรวมระยะเวลาแล้วก็ 25 ปีด้วยกันขอแวะนิดนึงแล้วกันนะครับโอเด้งกลับมาประเทศวาโนนะครับอยู่ได้ 5 ปีซึ่งมันก็หมายความว่า 25 ปีนะครับที่เจ้าทะเลได้ทำนายไว้นะครับก็คือ 20 ปีข้างหน้านะหลังจากที่เหตุการณ์ที่โอเด้งนะครับได้ทำการส่งลูกของเขานะครับมาที่อนาคตและสิ่งที่มันสำคัญนะครับที่เป็น Easter egg อีกหนึ่งอย่างเลยเหตุการณ์ที่โอเด้งนะครับมาถึงที่ประเทศวาโนนะครับหลังจากที่ไปท่องทะเลอย่างยาวนานเขาได้พูดนะครับ keyword สำคัญเลยก็คือเขาจะต้องทำการเปิดท่าเรือนะครับหรือว่าเปิดประเทศของเขานะครับก่อนวันที่จอยบอยปรากฏขึ้น ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นจุดที่สำคัญมันก็หมายความว่านะครับโอเด้งเขารู้อยู่แล้วว่าอีก 20 ปีข้างหน้านี้นะครับเขาจะต้องเปิดประเทศของตัวเองให้ได้เพื่อรอวันที่จอยบอยปรากฏซึ่งจอยบอยที่เขาหมายถึงอาจจะไม่ใช่แบบว่าชื่อบุคคลคนนั้นชื่อจอยบอยแต่เป็นบุคคลนะครับที่จะมากอบกู้ประเทศวาโนะนี้นะครับในอีก 20 ปีข้างหน้าซึ่งถ้าเราเดากันแบบง่ายๆก็คือก็พวกลูฟี่นั่นแหละครับซึ่งมันก็อาจจะหมายความว่าตอนที่โอเด้งนะครับไปที่ลาฟเทลเขาได้ทราบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับสิ่งที่ทำให้เขานะครับจะต้องเปิดประเทศภายใน 20 ปี หลังจากวันที่เขาจะต้องตายซึ่งแน่นอนแหละครับว่าโอเด้งนะครับต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับว่าอะไรคืออะไรนะครับในอีก 20 ปีข้างหน้า ซึ่งตรงนี้สำคัญเลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยผมขอย้อนกลับไปนะครับที่ประเด็นของเมียของโอเด้งก่อนละกันนะครับอย่างโทคินะครับเพราะว่าเธอเป็นบุคคลที่สำคัญมากๆเลย ต้องพูดก่อนละกันว่านะครับหากใครไม่ทราบนะครับโทคินะครับเธอเป็นผู้ที่มีพลังนะครับในการที่สามารถเดินทางมายังอนาคตได้ จากคำพูดของเธอเลยแหละครับว่าเธอเป็นบุคคลที่เกิดเมื่อ 800 ปีที่แล้วนะครับและเธอได้ข้ามมาในอนาคต ซึ่งวันที่เธอข้ามมาเธอมีอายุอยู่ 26 ปีด้วยกัน และในท้ายที่สุดนะครับเธอก็ได้ไปซูเดมาคอมนะครับกับโอเด้งนะครับจนสามารถเกิดลูกได้ถึง 2 คนนะครับบนเรือของหนวดขาว ซึ่งสิ่งที่มันน่าสนใจเลยนะครับในเมื่อตอนนี้นะครับเขาได้บอกเหตุผลเลยครับว่าทำไมประเทศวาโนะถึงได้เป็นประเทศที่ปิดนะครับเนื่องจากว่านะครับย้อนกลับไปเมื่อ 800 ปีที่แล้วนะครับประเทศวาโนะเนี่ยยังเป็นประเทศที่เปิดอยู่เลย แต่ในท้ายที่สุดนะครับจะต้องปิดประเทศนี้ไปด้วยเหตุผลบางสิ่งบางอย่าง และประเทศนะฮะจะทำการเปิดขึ้นนะครับเพื่อต้องการต้อนรับและก็ช่วยเหลือบุคคลคนนั้นนะครับซึ่งไอ้บุคคลคนนั้นเนี่ยเราก็เดาๆไว้แหละครับว่าก็คือจอยบอยหรือว่าจะเป็นพวกลูฟี่นะครับที่พวกเรานะครับก็คือคิดไปนั่นแหละครับซึ่งตรงนี้สำคัญเลยนะ การที่ส่งนะครับโทคิมาจาก 800 ปีที่แล้ว มาในช่วงเวลาของโอเด้งหากใครสังเกตดีๆแล้ว แล้วทำไมไม่ส่งโทคิมานะครับในช่วงเวลานะครับที่ว่าพวกลูฟี่มาเลยล่ะทำไมต้องส่งมาก่อนถึง 25 ปีด้วยกันตรงนี้น่าสนใจนะครับ ซึ่งมันอาจจะหมายความว่าอาจจะมีการทำนายดวงหรืออะไรไว้แล้วแหละครับว่าโทคิจะต้องนะครับมาช่วยเหลือโอเด้งในระยะเวลานี้ก่อน เพราะหากไม่ช่วยเหลือโอเด้งในระยะเวลานี้ จะไม่สามารถส่งบุคคลนะครับในการที่จะไปนะครับในช่วงเวลาของลูฟี่ได้ก็คือส่งลูกๆของเธอไป แต่ต้องขอพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่โอเด้งได้รับรู้มานะครับตอนที่ไปลาฟเทลไม่น่าเกี่ยวกับที่ว่าต้องการให้คนคนนั้นมาปราบไคโดนะครับใน 20 ปีข้างหน้า เพราะว่าประเด็นของไคโดเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นที่มันสุดวิสัยเกินไปหน่อยนะครับก็คืออยู่ดีๆไคโดก็มายึดประเทศนี้นะครับโอเด้งไม่น่ารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วโดยแรกเริ่มเดิมทีโอเด้งก็เพียงแค่ต้องการนะครับจะเปิดประเทศนะครับในการที่ต้อนรับนะครับบุคคลที่จะเป็นจอยบอยคนต่อไป ในการนะครับไปพิชิตวันพีซได้เท่านั้นเอง แต่ว่าดันมีสิ่งนี้มาก่อน จึงทำให้โอเด้งเขาทราบดีแหละครับว่าหากไม่ใช่เขาแล้วนะครับคงต้องรอระยะเวลาอีก 20 ปี บุคคลคนนั้นที่จะมาพิชิตวันพีซนะครับก็น่าจะเป็นบุคคลที่เก่งอยู่แล้ว เขาคนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นบุคคลนะครับที่มาพิชิตไคโดได้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการคาดเดานะครับของโอเด้งเท่านั้นเขาจึงได้พูดไว้แหละครับว่า เขาเนี่ยมาถึงจุดสูงสุดของชีวิตเขาแล้วหมายถึงว่าพลังของเขาตอนนี้ก็คือสูงสุดของเขาแล้วถ้าหากว่าเขาไม่สามารถพิชิตหรือว่าฆ่าไคโดได้นะครับก็คงต้องรอบุคคลอีก20 ปีข้างหน้าอย่างแน่นอนและสิ่งที่สำคัญนะครับจากสปอยวันพีซตอนล่าสุดนะครับเมื่อโอเด้งนะครับได้ส่งดาบคู่กายของเขานะครับแล้วก็จดหมายให้กับโทคิซึ่งแน่นอนแหละครับว่าดาบเอ็นมานะครับหนึ่งในดาบของเขาเนี่ยก็ตกอยู่ในมือของโซโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงทำให้ตอนนี้นะครับประเด็นที่ว่าใครจะเป็นบุคคลเนี่ยที่ว่าโอเด้งหมายถึงเนี่ยก็ยังคลุมเครืออยู่นะจะเป็นโซโลหรือเปล่าหรือจะเป็นลูฟี่หรือเปล่าแต่จากที่เดาๆแล้วนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นลูฟี่มากกว่านะครับเพราะว่าลูฟี่เนี่ยจะต้องเป็นคนนะครับที่จะต้องพิชิตวันพีซในอนาคตใช่ไหมครับไอประเด็นที่ว่าจะต้องจัดการไคโดเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ว่าเพิ่มเติมขึ้นมาเองนะครับไม่ได้เป็นเหตุการณ์นะครับที่พวกเขาเนี่ยคาดเดาไว้นะครับจากการที่ว่าไปเกาะลับเทลหวังว่าจะเข้าใจนะผมพยายามอธิบายให้มันช้าที่สุดแล้วก็ให้มันเข้าใจง่ายที่สุดแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดนะครับไม่แน่นะครับผมแดงแชงคูดนะครับอาจจะรู้เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะครับว่าจอยบอยหรือว่าบุคคลนะครับที่จะมาอีก20 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นใครนะครับคือไม่ได้หมายความว่ารู้ว่าใครจะต้องมาแต่รู้ว่านะครับอีก20 ปีข้างหน้านะจะมีบุคคลนะครับที่ถูกเลือกจะมาอยู่เพราะว่านะครับจะมีเหตุการณ์ที่แชงคูดนะครับไปพูดคุยกับโรเจอร์นะครับและก็ทำการร้องไห้โฮกลับมานะครับซึ่งแชงคูดนะครับน่าจะได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างนะครับกับโรเจอร์แต่แน่นอนแหละครับว่ามันก็ยังเป็นประเด็นที่ไม่สามารถพูดได้แหละครับว่ารับรู้อะไรมาอาจจะเป็นการรับรู้เรื่องอื่นก็ได้แต่หากรับรู้นะครับว่าต้องรอบุคคลคนนั้นอีก20 ปีนะครับและแชงคูดอาจจะไม่มีคุณสมบัติมากเพียงพอนะครับในการที่จะพิชิตวันพีชได้เพราะมันก็ยังมีประเด็นน่าสงสัยอยู่เมื่อแชงคูดนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ไปลับเทลนะครับเกาะสุดท้ายแต่ว่านะครับเขาก็น่าจะพอหาหนทางในการไปได้นะครับในท้ายที่สุดหรืออย่างน้อยนะครับเขาก็มีคำใบ้มากกว่าคนอื่นแล้วทำไมเขานะครับไม่สามารถไปลับเทลนะครับในการพิชิตวันพีชได้ซึ่งมันก็อาจจะหมายความว่าเขารู้แต่แรกแล้วนะครับว่าเขาไม่มีคุณสมบัติมากเพียงพอและเมื่อวันหนึ่งนะครับเขาไปพบกับลูฟี่เขาก็คงจะคิดหรือเปล่าว่าลูฟี่อาจจะเป็นเด็กคนนั้นนะครับเด็กที่โกดีโรเจอร์นะครับกัปตันของเขาเนี่ยได้พูดไว้เขาจึงส่งมอบนะครับเจตนารมณ์นะครับของกัปตันของเขาโดยการส่งหมวกไปให้กับลูฟี่ซึ่งตรงนี้มันก็น่าจะเป็นจุดน่าสนใจเหมือนกันแหละครับว่าบางทีแล้วนะครับผมแดงแชงคูนนะครับอาจจะรับรู้บางสิ่งบางอย่างมาหรือเปล่าแต่ตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นนั่นแหละครับเพราะว่าประเด็นหลักๆที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือทำไมนะครับถึงต้องรอถึง20 ปีนะครับหลายคนก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับกับสิ่งที่ผมอธิบายเพราะว่าบางท่านนะครับอาจจะไม่ได้ดูวันพีชมาโดยตลอดนะครับอาจจะงงว่าทำไมโอเด้งไม่จัดการตั้งแต่ตอนนั้นเลยทำไมโอเด้งไม่มาในอนาคตด้วยหรือว่าอะไรนะครับมันอาจจะเป็นเหตุผลของมันนะครับที่นะครับเป็นสิ่งที่มัน fix ไว้แล้วนะครับตามคำทำนายซึ่งแน่นอนแหละครับว่าคำทำนายส่วนใหญ่แล้วนะครับมันก็เป็นจริงนะครับโอเด้งก็คงจะรู้แล้วแหละครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะต้องถึงวันหรือว่าต้องรอคอยวันวันนั้นเพียงเท่านั้นเองเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ละกันนะครับวันนี้เนี่ยผมก็อย่างที่พูดไปว่าผมทำเหมือนสรุปนะครับว่าเหตุการณ์20 ปีเนี่ยว่าทำไมต้องส่งมาวันนี้วันนั้นนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับไปคอวยคิดวิเคราะห์เองละกันนะครับ และหากใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากไว้เลยละกันว่ากด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับเวลากดกระดิ่งเนี่ยก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยหรือ Facebook Fanpage ผมนะครับ OverReview ก็สามารถไปกดติดตามได้เลย และก็แน่นอนแหละครับว่า One Piece นะครับเนื้อเรื่องปัจจุบันนะครับหรือเนื้อเรื่องหลักนะครับก็จะดำเนินต่อไปแล้วนะครับก็น่าจะทำให้แฟนๆ One Piece เนี่ยที่อาจจะไม่ชอบช่วงเวลาย้อนอดีต อาจจะกลับมาสนุกมามันอีกหนึ่งครั้งก็เป็นไปได้สำหรับใครที่ชอบย้อนอดีตนะฮะก็เสียใจด้วยแล้วกันนะครับย้อนอดีตนะครับกำลังจะหมดไปแล้วก็อย่าลืมแล้วกันเนาะหากชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ